ล้างทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับ เก็บงานเก็บความเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อส่งมอบให้สวยๆเลยนะครับผม ทีมงานกำลังทำการล้าง ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเอี่ยมๆ ยายบัว นะครับผม นี่ครับ เอาสวยๆเลยนะครับผม แปลงนี้นะครับ เอาสวยๆ เปิดการขายนะครับผม ทีมงานคลีนนิ่ง ทำความสะอาดนะครับ ช่วยกันนะครับ คนละไม้และคนละมือ เพื่อให้งานของเราบรรลุตามเป้าหมายนะครับผม นำทีมด้วยอองยานะครับ เขาเป็นเจ้าของบ้านแปลงนี้นะครับ เขาให้ทีมงานกับคนงานของเขาช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านของเขาอยู่นะครับ เนี่ยเป็นบ้านของอองยานะครับ เนี่ย นี่ครับอองยาเจ้าของบ้านคนนี้ นี่ครับอองยาเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านว่าผ่านก็ผ่าน ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับ แต่เจ้าของบ้านว่าเน้นเอี่ยมๆ หน้าบ้านเอี่ยมๆ ข้างในก็ 100% นะครับ เหลือหน้าบ้านล้างทำความสะอาดทุกขั้นตอนไปก่อนนะครับผม ตอนนี้นอนครับ เจ้าของบ้านกำลังพาลูกทีมทำความสะอาดอยู่นะครับ <laughs> เจ้าของบ้าน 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 นะครับ เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย พาลูกทีมทำความสะอาด ขัดถูหน้าบ้าน ซักล้างนะครับ เจ้าของบ้าน ไม่รู้ว่าเก็บเสร็จนี้จะขายต่อหรือว่ายังไงยังไม่รู้นะครับ น่าจะขายต่อ น่าจะเอาเงินไปหมุนก่อน ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปก่อนนะครับ โอเคครับผม